บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ หลังจากที่ ฤดูฝนที่ผ่านมานะครับ ถูก ต้นไม้ล้มทับจนกระทั่ง ร้านเดิมเนี่ยพังไปเลยนะครับ ราบเป็นหน้ากลองแล้วก็ หลังนี้ก็มาก่อสร้างกันใหม่นะครับ มาสร้างกันใหม่ จัดระเบียบกันใหม่ ใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อยแล้วก็สะอาดกว่าเดิมนะครับ งานลูกค้าก็พากันมาเยอะมาก ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับ นี่ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ เนี่ยก็คือ ตอของต้นไทรนะครับ ที่ ครั้งกันโน้นนะครับ ที่ถูกลมพัดแล้วก็ โค่นล้มไปทางโน้นเลยนะครับ แล้วก็รากของต้นไทรเนี่ยมันมาไกลมากนะครับ มันดึงเอาร้านนี้ไปทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นตอของต้นมะขามยักษ์ ก็ต้นไม้ทั้งสองต้นเนี่ยนะครับ รากเนี่ยดึงเอาร้านนี้พังราบเป็นหน้ากลองแล้วก็ไปทับ อู่นะครับ อู่เสืออยู่ฝั่งโน้น แต่ตอนนี้ทั้งอู่แล้วก็ทั้งร้านของเรานะครับ ก็มีการก่อสร้างกันใหม่ ในบรรยากาศที่ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ก็มีลูกค้าประจำนะครับ ทั้งลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าขาจรนะครับ ที่เป็นนักท่องเที่ยวมีข้าราชการ ยังมาอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อนฝูงมิตรสหายนะครับ ที่รู้จักกันนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับแวะเวียนกันมาอุดหนุนกันได้นะครับ วงนี้เป็นวงของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข นะครับ ก็อยากจะบอกว่าการขายอาหาร โดยเฉพาะไก่ย่างส้มตำนะครับ แล้วก็เมนู ต้มแซ่บเมนูตามสั่งต่างๆนั้นนะถ้าไม่อร่อยนะครับ ถ้าไม่อร่อยหรือว่าไม่สะอาดสะอ้านนะครับ ก็ วงการสาธารณสุขหรือว่าข้าราชการสาธารณสุขก็คงจะไม่มานั่งกินกันเยอะอย่างนี้ ขอกราบเรียนเชิญนะครับ คนที่รู้จักและก็ไม่รู้จักทั้งเป็นเพื่อนในเฟซนะครับ แล้วก็ที่ เป็นเพื่อนกันใน TikTok นะครับ ก็ กราบเรียนเชิญกันมาแวะเวียนกันมาอุดหนุนกันได้นะครับ ร้านไก่ย่างวิเชียรบุรีของลูกสะใภ้กับลูกชายนะครับ ร้านเราจะตั้งอยู่ที่ถนนโชตนานะครับ อยู่ตรงข้ามกับ กองพันทหารกองพลนะครับ กองพลรบที่ 7 อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ จากนี้ไปที่ตัวอำเภอแม่ริมก็จะประมาณ 3 กิโลนะครับ ร้านเราจะอยู่ตรงข้ามกับ ค่ายนะครับ ค่าย แล้วก็อนุสาวรีย์พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ
ตั้งกลุ่มว่าล้างหมูยอ
นี่น้องตาลผู้รับผิดชอบงานส้มตำกับ เมนูตามสั่งทุกอย่าง